Spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round.
อ้าว oh shit โยแล้วกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านยังอยู่ Smoothery นะฮะวันนี้มาเล่นเป็นBlackhawk Rescue Mission แต่ว่านะ ผมได้สมัครรหัสใหม่แล้วก็จะมาสอนวิธีการเล่นตั้งแต่แรกนะฮะใน Operation Viper แล้วกันเนาะโอเคนะก็ประมาณนี้เนาะก็คือเนี่ยผมจะทำการเล่นด้วยความแบบหล่อเท่นี่คือตัวใหม่ที่ผมสมัครมานะครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยจะมีปืนหำกระจอกกระจอกนี่แล้วก็ก๊อกโง่ๆนะฮะโอเคนะกลับมานะก็คือตอนแรกเนี่ยเขาให้มา 1,000 บาทใช่ไหมผมแนะนำเลยนะ ผมแนะนำนะให้เราเอาแบบประหยัดงบนะฮะให้เราไปซื้อไอ้ scope จากปืนแรกที่เราให้มาเลยนะอันนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ grip แบบว่าเงินงบน้อย ผมแนะนำเป็น grip ตั้งนะ70 บาทก็ใส่ไว้ฮะ โอเคนะแล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่เลยฮะผมจะเอาแม็กเป็นSTANAG นะผมจะไม่เพิ่มนะเพราะผมซื้อไม่ได้แล้วนะก็ประมาณนี้โอเคประมาณนี้นี่คือ item ที่เราต้องมีนะกล็อกนี่อย่าเพิ่งไปปรับแต่งนะให้เราเหลือ 680 อย่างนี้นะ อย่านะฮะอย่าเพิ่งไป raid mode นะเพราะคุณจะไม่ไหวนะครับผมโอเคนะให้เราไปที่ private server ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่า launch free server right here นะฮะให้เรากดไปเลยเนาะก็จะเป็นแบบจะเป็นเซิร์ฟส่วนตัวของเรา แล้วก็ผมจะพาไปฟาร์มตังเป็นจุดที่ค่อนข้างจะเยี่ยมยอดที่สุดนะฮะถือว่าเยี่ยมยอดที่สุด ในเกมส้นตีนนี้แล้วนะฮะก็คือมันจะเป็นที่ที่เรียกว่าอยู่ในทะเลทรายที่ที่เดียวเลยฮะ พอมาแล้วนะเรา deploy at airbase ไปเลยนะฮะเราไม่ต้องไปสนใจไอ loadout แล้วอ่ะนี่ฮะ เกิดมาเอ้ยจะ lag ๆหน่อย อันนี้คือปืนที่เราแต่งนะ เป็น scope แบบ dot dot อย่างนี้เลยนะ scope ยาวๆ dot แดงเฉยๆนะฮะเราต้องเก็บงบนะฮะ เป็นอะไรที่มันจะยิงแบบ semi เนาะเฮ้ยทำไมมันยิงแบบนัดนัดนัดเดียววะเฮ้ย กูซื้อผิดปืนเหรอเดี๋ยว อ๋อนี่ไงลืมกดใช่ครับยิง burst นะปืนนี้ แต่ก็โอเคยิง burst ก็โอนะฮะ ก็เราให้มันเก็บยาก่อนเลยนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถหยิบเครื่องบินไปได้เนาะ ซึ่งเพราะเราเป็นไม่มีดาวหรือส้นตีนเลยเลยนะ ก็ทหารใหม่นะครับ โอ้โคตรเท่เลย โอเคนะ ให้เรามาที่ตรงฝั่งขวานี้เนาะ จะเป็นรถนะครับ ให้เรามาแบบเอารถจี๊ปมาครับ1ดาวไอ้0ดาวให้เรานั่งครับ แล้วก็ขับไปนะฮะ ผมจะบอกว่าตรงไหนเป็นที่ที่ฟาร์มที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะ ตรงนี้ก็ สามารถเห็นรั้วกั้นนี้นะ ให้เรานะออกมาแล้วก็ไปเปิดทิ้ง เปิดทิ้งคืออะไรแปลว่าเปิดไว้นะฮะ แล้วก็เราจะไปทางขวานะครับ หรือใครอยากจะไปฟาร์มที่อื่นก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่แนะนำเนาะ เพราะว่าเริ่มใหม่เนี่ย ก็ให้จะหาเงินยากพอตัวแหละนะฮะ เราก็ต้องแบบ ไปขวาเนาะ เลี้ยวขวานี่นะ โอเค จะเห็นว่าถนนมันปิดเนาะซึ่งไม่ต้องกลัวว่าถนนมันปิดไหมเราขับฟากแฟกไปเลยนะเราไม่ต้องสนใจ ก็ขับตรงไปตามทางอย่างนี้นะครับผมโอเคนะพอเห็นป้ายก็เลี้ยวขวานะครับเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะเลี้ยวขวาทำไมนะเดี๋ยวบอกฮะถ้าเราไต่ขึ้นนี้ไปฮะชิวๆฮะโอ้ยรถจี๊ปมันเละจังวะโอ้โหมันกลับมาเล่นคิดถึงใช่ไหมเลย ข้างหน้านะเป็นอัปเดตใหม่เนาะเป็นอัปเดตมันจะเป็น ที่เป็นแบบว่า เป็นลังโจรนะเราจะขับผ่านเลยก็ได้เอ้ยแต่ว่า นี่คือ encounter นะถ้าใครแบบผู้เล่นไหนคนไหนเจอโอ้ยเรากูจะ เฮ้ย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 เห็นไหมเห็นคนไหมเฮ้ยผมเจอโอเคนี่คือ Easter egg ที่เรานะฮะที่กูตายเมื่อกี้นั่นเองนะโอเคเราจะมาไม่ใช่ Easter egg เดี๋ยวมันเรียกว่าเป็นrandom encounter นะก็คือตรงนี้จะเป็นฮอหรือเปล่าวะ ให้เราลงแล้วก็ค่อยๆยิงเนาะคือโอ้โหแล้วกลางคืนมันเล่นยากผมมาเล่นยากมากตรงนั้นเห็นคนไหม โดนนะโดนนะฮะโอ้ยตายดิตายดิตายดิ โอ้ตายฮะคือตายปุ๊บจะได้ตังค์ขึ้นมา10 บาทแล้วก็ EP 50เนาะ แล้วก็ค่อยเราค่อยๆไล่เคลียร์นะอะไรที่เห็นนะโอ้โหมันค่อยจะมืดหน่อยคือตัวใหม่ผมเนี่ยไม่มี night vision นะก็ขออภัยตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะ เราจะยิงตัวที่ยิงได้แล้วกัน4 นัดตายเนาะ ถ้าเรามั่นใจว่ามันไม่มีแล้วนะแต่ว่าผมมีไฟฉายอยู่ใช่ไหม ใช่ไฟฉายนี่ก็ไม่ได้ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยไอ้เหี้ยโอ้โหส่องแม่งแบบขยะมากส่องโอ้โหไฟฉายจริงไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้โห อ่ะข้างหน้าตัวหนึ่ง นะให้เรากวาดนะยิงฮะ โอเคตายตายโอเคตายเนาะ แล้วก็หน้ามีตัวหนึ่ง โอ้โหมันมองยากแล้วเนี่ยมองยากนะให้เราถ้าไม่ถนัดจริงๆใช้แบบมุมมองนี้ได้เนาะ เอออะไรอะไรเอ้ามาจากไหนนะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูจะตายเฮ้ยอะไรเนี่ยคือเรายิงยาแล้วก็ใช้ฮะ นั่นนะไม่ใช่ dressing ประกบด้วย bandage นะจะได้เลือดเยอะพอตัวเลยพอสมตัวคือเหี้ยพอควรเลยนะอะไรข้างหน้านะ ยิงฮะยิงทิ้งเลยเอ้ยตรงนี้มีคนหนึ่งตายมึงด้วยตาย นะโอเคถ้าเราคิดว่าเคลียร์แล้วนะครับถ้าคิดว่าเคลียร์แล้วจริงๆก็ขึ้นฮอนะฮะ ตรงไหนวะนี่ไงให้เราเข้าไปแล้วก็ start engine เนาะนี่ ฮะพอฮอขึ้นได้แล้วเนี่ยให้เราบินกลับไปที่ฐาน นะครับประมาณ 2,000 กว่าฟุตนะครับโอ้โหมันต้องหน่วยเป็นฟุตมันไม่ get นะแต่ว่าคือถ้าเราบินเอา supply ที่ห้อยๆอยู่ไปที่ฐานเราจะได้ประมาณ 500 แล้วก็ 600 P นะเป็นการเริ่มต้นที่ดีอยู่นะเนี่ยกูยังไม่ได้บอกว่าจุดไหนต้องไปเลยเออช่างแม่งเราเอาอันนี้ไปส่งก่อนแล้วกันเนาะนะพอเราถึงตรงนี้นะมันจะเป็นแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมๆให้เรา supply ไอ้กล่องเราไอ้นี่ไป drop นะ พอ drop ปุ๊บนะฮะเราจะได้ฮอฟรีนะฮะเชื่อผมไหมพอ drop ปุ๊บได้500 cash ใช่ไหม แล้วก็เราได้ฮอฟรีแล้วนี่เป็นส่วนแบบส่วนที่ดีนะพอได้ฮอฟรีเนี่ยคือเราถ้าเราแบบไม่ได้ฮอนะให้เราขับรถตามทางแบบเลี้ยวขวาสุดยังไงแบบจากฐานใช่ไหมเราก็เลี้ยวขวามาขวาเรื่อยๆชิดขวามาเลยฮะจะขึ้นเกาะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วช่วงกลางคืนนะก็จะขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะมันไม่ค่อยจะเห็นนะแต่ว่าในกล้องไม่ใช่มันในคลิปคุณผู้ชมน่าจะเห็นอยู่แต่ก็โอเคแหละนะให้เรามาจอดทางขวาจะเห็นธงแดงๆอยู่เห็นไหมตรงนู้นนะเห็นไหมธงแดงๆเห็นไหมเห็นไหมให้เราแบบจอดตรงแบบตรงนี้นะฮะทุกคน ผมแนะนำให้จอดตรงนี้นะฮะเราสามารถออกและเข้าได้ในเวลาแบบอันสั้นนะแล้วก็ลงฮะโอเค ก็เราจะเปิด engine ค้างไว้แล้วก็เราจะไปฆ่าฝั่งนู้นกันนะครับพี่น้อง นะตอนนี้จะมืดหน่อยนะทุกคนนะต้องขออภัยจริงๆนะแต่ว่ามีไฟฉายอยู่ นะถ้าถือไฟฉายก็เหมือนว่าถือว่าพิซซ่ามากโอเคนะให้เราแบบ ค่อยๆไล่เก็บตัวข้างนอกนะตามผมมาเลย นะจะมีตัวข้างนอกอยู่นะฮะเขาหาดีๆหาดีๆตรงนี้ยังไม่เห็นนะโอ้นั่นไงโอ้มันมีตัวข้างบนโอ้กูเจ็บไอ้เหี้ยโอ้โห ไม่ได้เรื่องแล้วนะตอนนี้มีสักตัวหนึ่งใช่ไหมนั่นไง ตายหนึ่งครับโอเคข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีเอ้ยเฮ้ยมีตัวซ้ายมายืนมา เดี๋ยวว่าไปไหนละนี่ไงมันจะอ้อมใช่ไหมโอเคให้เราเคลียร์ตรงข้างนอกให้หมดก่อนนะสำหรับมือใหม่ซึ่งกูก็เลยสมัครตัวมือใหม่มาให้เล่นเลยจะได้แบบเห็นภาพนะว่ามันจะเล่นได้ยังไงนะฮะประมาณนี้แล้วก็เรามี flare เนาะปา flare แม่ง <laughs> ระบบฟิสิกส์การปาเกมที่นี่ค่อยจะเอ๋อนะฮะให้เราค่อย peek หรือว่ายิงไอ้ตัวนู้นนะเออโอ้ยหน้าเวลาเราโดนยิงหน้าจะสั่นเนาะแต่ก็โอเคได้แล้วฮะ flare เราแสงแม่งเยอะมากบอกเลยแสงประชดนะเมื่อกี้โอเคประมาณนี้ หาดีๆนะเช็คดีว่าตัวข้างนอกเราโอ้นั่นในบ้านนะเราไม่ต้อง อย่าเพิ่งไงอย่าเพิ่งไงให้เราแบบคิดว่าเช็คแล้วก็เข้าได้เลยฮะ เข้านะผมจะเข้าด้วย Glock โอเคผมจะเข้าด้วย Glock ว่ามันเป็นปืนสั้นแล้วก็สามารถแบบปรับได้เยอะแยะ Glock นี่มันจะดังดังอยู่เสียงดังอยู่นะ เออตัวนี้มีตัวนี้ไหมเฮ้ยตัวนี้ไหม3 นัดเนาะ1 2 3เออ1 2 3 3นัดตายนะครับแล้วก็ผมแนะนำให้หยิบไปช่วยตัวประกันนะครับไปช่วยตัวประกันอุ้ยจะดันเพื่อไปช่วยตัวประกันนะอันนี้แล้วก็มันจะได้10 บาทคนละ10 บาทนะแล้วก็เช็คขึ้นชั้นต่อไปได้เลยต่อไปก็จะมีตัวนี้หน้า5โอเค3นัดตายครับเข้าหัว ไอ้ตัว1นัดก็ตายตัวนี้ลาหางไกลครับเต็มตัวครับ โอเคตายครับโอเคผมไม่ค่อยถนัดปืน burst เท่าไหร่เพราะว่ามันต้องกดค้างสักแป๊บหนึ่งซึ่งกูไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ นะให้เราหาตัวประกันแล้วก็ช่วยนะฮะ10 บาทถ้าเราฆ่าเนี่ยอย่าฆ่านะเว้ยมันเสีย100นะฮะโอเคให้เราไปเคลียร์ชั้นนี้ต่อนะแล้วก็ได้มาแล้วโอ้ยระวัง ตัวนี้นะระวังตัวนี้เป็น RPG เนาะให้เราแบบ ฆ่ายังไงก็ได้ให้แบบ นุ่มเนียนเห็นปะเรา peek แค่ให้เห็นหัวพอเว้ยเราไม่ต้อง peek ทั้งตัวงงไหม เทคนิคการเล่นเนี่ยก็คือแบบผมจะหาตัวฝั่งบนให้ดู นะอุ้ยเฮ้ย texture กระจกสวยว่าไป นะตัวนี้มีตัวหนึ่งนะเห็นปะมันไม่เห็นเรามาหันหลังอยู่ไม่เห็นเนาะโดนยิงขนาดโดนยิงไม่ยังไม่รู้เลยเอาปืนหลักมาฮะตรงนี้น่าจะมีงานหยาบอยู่โอเคข้างหน้านะ น่าจะมีสักตัวหนึ่งเหรอนะเอ้ยไม่มีว่ะ แสดงว่าผมต้องตกหล่นตัวข้างนอกแน่นะเราใช้มุมนี้นะช่วยดูได้นะ ใช่นั่นไงฮะใช่หรือเปล่า นั่นฮะเห็นไหมเห็นไอ้ห่านนั้นปะเรายิงทิ้งไปเลยฮะ พอศพหายใช่ไหม ศพหายแสดงว่าเราเคลียร์หมดแล้วเราก็ตรงนี้จะมีแบบ encounter มาอีกนะฮะจะเป็นพวกออกมาจากโรงโอ้กูยิงอะไรเนี่ยโอเคตายฮะเนี่ยเห็นได้นะ ถ้าเรา ตอนนี้มันจะมีตัวบุกมานะให้เรารีบไปตรงนี้ให้ไวที่สุดนะ นั่นนะโอ้โห ว้าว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 ถ้าเราดักยิงนะเอาหน้าดักยิงโอเคโอเคโอเค ก็หมดยังหมดหมดยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนะฮะให้เราฮิวตัวเองก็ได้ตรงนี้จะมี item มาเสริมนะฮะ แล้วก็หยิบ item นะหยิบ item นะหยิบยาหยิบ item ให้พร้อมนะ แล้วก็เราจะฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เราจะฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็อย่าลืมไปเคลียร์ตัวข้างล่างนะชั้นระดับเวล2นะ นี่เป็นตัวเข้าบ้านหรือเปล่าเช็คก่อน ถ้าแบบว่าถ้าเรามองแล้วว่าไม่มีศพแล้วแสดงว่า เคลียร์แล้วนะให้เรา wave ต่อไปได้เลยนะโอเคประมาณนี้นะเหมือนมา rerun ใหม่นะฮะ ถ้าก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อก็คือจะไม่ใช่พลโดดร่มก็เป็นรถที่มาจากข้างหน้านั้นนะครับจะเป็นรถแบบบรรทุกคนมาเราจะบอกว่าต้องเล่นยังไงนะโอเค มันยังไม่มานะ encounter ยังโอ้โหมันนะฮะโดดร่มอย่างนี้คือโดดร่มนะ คือมั่นใจได้เลยว่าโดดร่มไปครั้งต่อมาแน่นอนให้เราหาที่กำบังนะไปฮิวซะไอ้เหี้ยนะให้เราลงไปข้างล่างเนาะ อย่าลืมเอาผมชอบปืนกล็อกว่ะแบบไม่ได้ใส่ attachment แบบนี่ฮะหนึ่งตัวฮะตายฮะ มันจะมาค่อนข้างเยอะนะเต็มตัวเลยดิจะมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะ โอเคตอนนี้ตาย2ใช่ไหมโอเคตอนนี้อ๋อว้าวว้าวว้าวโอเคนะอันนี้ตายไปฮะก็จะมีตัวหนึ่งตัวเอ้ยเชี่ยมันมาครับมันมา ปืนหลักหรือว่าปืนรองยิงก็ได้ฮะตอนนี้ให้เราแบบดักยิงกันในบ้านนะฮะโอเคนี่สรุปกูซื้อ scope มาทำไมเนี่ยนะฮะไอ้เหี้ยนี่ตัวมีตัวนี้ตัวหนึ่งเป็น sniper นะยิงให้ตายให้ไวที่สุดโอเค หรือใช้หน้าต่างยิงเอายิงเอาก็ได้นะเพราะมันไม่เห็นหรอกโอเคนะให้เราฮิวนะ อย่าหักโหมนะอย่าหักโหมนะฮิวได้ฮีนะตอนนี้มีตัวหนึ่งนะมันจะไม่เห็นเราผ่านกระจกเนาะ ก็ยิงทะลุไปเลย โอเคตายฮะโอเคมันจะมีถ้าศพไม่หายเนี่ยแสดงว่า เรายังเคลียร์ไม่หมดนั่นไงเรา ตายดิเฮ้ยเฮ้ยตายโอเคศพก็ยังไม่หายนะมันแปลว่าอะไรเนี่ยมันแปลว่ามันยังเคลียร์ไม่หมดยังไงล่ะ ตายนะฮะโอเคเนี่ยสมมติมองมา สมมติมองมาแล้วศพหายอย่างเงี้ยแสดงว่าแบบ อ่ะเคลียร์แล้วนะก็ไปเก็บของเก็บยาเติมเลือดให้พร้อมเฮ้ยไม่สวยนะโอ้โหวิ่งทำ texture สวยว่ะเดี๋ยวนะลืมชื่นชมแบบระบบกราฟิก ดูสิโอ้โหภาพนี่โคตรแจ่มไปทำไปเป็นปกไปทำปกนี่ปกภาพปกภาพ ปกภาพปกแบบปกภาพนี่เดี๋ยวจะเท่เท่เท่มากเท่เท่ชอบชอบ อ่ะเห็นไหมมาแล้วเราสามารถยิงโอ้โหติดอะไรวะ ยิงไปก่อนละยิงไปเผื่อโดนเผื่อโดนเออแล้วก็ได้เวลาเราแบบ เห็นมันมาแล้วใช่ไหมให้เราวิ่งลงล่างเลยฮะเราจะมีกระจกบานหนึ่งเป็นกระจกทำมาหาแดกนะฮะ ตรงนี้ผมเรียกว่ากระจกทำมาหากินแต่เราต้องระวังฝั่งซ้ายก่อนเนาะถ้าเรายิงฝั่งซ้ายเกี้ยงก่อนโอเค มันจะมีตัวเดินมาไหมไม่มีนะ เช็คได้ดีโอเคพอคิดว่าเคลียร์แล้วเนาะ ก็จะมีกระจกหากิน2บานนะฮะผมจะใช้บานเนี้ยในการเคลียร์ตัวที่อยู่ตรงต้นไม้กับไอ้นายได้นะ2ตัว ตายสายคู่ใช่ไหมอันนี้ยังเหลือกระจกอีกบานหนึ่ง โอเคสำหรับหากินทั้งหมดนะฮะโอเคมาก็คือตรงนี้นะตรงนี้ โอเคตายฮะ มีตัวหนึ่งฮะอุ้ยมันยิงโอเคตายฮะ แล้วก็จะมีฝั่งนี้นะให้เรามาชิดตรงนี้แล้วก็มันจะมีแบบ มีพวกเอ๋อก็อยากเข้าบ้านนะแล้วก็ยิงฮะ ตรงนั้นมีคนหนึ่งฮะเห็นหัวไหล่ก็ยิงทิ้งได้เหมือนกันวันนี้ ก็ฝั่งนี้น่าจะ เคลียร์แล้วเหลือฝั่งซ้ายนะเราวิ่งชิดโอ้ยอะไรยังไม่เคลียร์อีกเหรอผมขอโทษนะผมนึกว่าเคลียร์แล้วแต่มันยังไม่เคลียร์นะมีตรงนี้ตัวหนึ่งโอเคก็ตรงนี้จะมีแบบ encounter นี่ไง เนี่ยพียิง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 อึงตาย ก็ระวังดีๆผมใช้ปืนพกแล้วนะ รู้สึกชอบมากเลยปืนก๊อกเนี่ยมัน recoil น้อยมากแล้วในการชาร์จเนี่ยปืนพกแนะนำว่าในการชาร์จให้เอาปืนพกครับมันเอ้าเฮ้ยมันไม่รู้จริงเหรอวะ reload นะ ตายฮะโอเคเกลี้ยงนะถ้ารถหายนะแสดงว่าเคลียร์แล้ว นะครับก็ผมฮิวแล้วกันรถหายไปแล้วแสดงว่าเคลียร์นะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการ เก็บตังค์สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะตอนนี้ผมได้เท่าไหร่แล้วได้มา1,900แล้วนะครับ 1,900 บาท 1,900แบบบาทแล้วนั่นแหละ แล้วก็นะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปเพิ่มในการแบบ วิธีอ่ะแบบ ซื้อปืนอะไรดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะเอ้ยนะฮะโอเคแล้วก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะ wave ต่อไปจะเป็นแบบ โดดร่มนะฮะมันจะมีแบบโดดลงมาจะมีตัวบางคนแบบ 3-4 คนมั้งขึ้นมาเอาเราข้างบนนะมันจะไต่ขึ้นฐานมาเลยนะครับแล้วก็ ให้เราไปเคลียร์ sniper ตรงนี้นะครับตรงนี้หนึ่งที่แล้วก็จะเป็นแบบว่าพวกลาดตระเวนข้างหน้านี้เต็มนะโอเคนะประมาณนี้นะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตะลิ่งตะตึงตึงตึงตะตึงตึง Oh my god เฮ้ยทำไม When you meet the summer <laughs> Oh shit โอเคมานะได้เวลาทำต่อนะฮะก็ สำหรับวันนี้นะใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็ไปชวนเพื่อนมาดูด้วยล่ะ คือเป็นคลิปที่ยอดเยี่ยมมากในการทำคลิปนี้ก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะโอเคนะทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ sub ด้วยนะอย่าลืมไอ้พวกเวนโอเควันนี้ก็เอื้อก bye bye